Realm Traveler เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Realm Traveler คือเกมแฟนตาซีที่เล่าเรื่องการต่อสู้ระหว่างแสง และความมืดบนทวีปอามิส โดยผู้เล่นจะรวบรวมฮีโร่ระดับต่างๆ
私に服従する者、
N I S O R S S O เพื่อเสริมพลังอัพเลเวลเลื่อนขั้นและสวมใส่อุปกรณ์
永遠の命を得よう。
พร้อมใช้กลยุทธ์การจัดทีมตามธาตุทั้งห้า ไฟน้ำลมแสง
ちょっと喉が
มืด เพื่อฝ่าฟันด่านเนื้อเรื่องหอคอยวีรบุรุษดันเจียนวิหารอีเวนต์รายสัปดาห์และสนามรบ
渇いたね。まだ十分だと思うの。
พี วี พี รวมถึงโหมดกีฬาโดยทั้งหมด
誰が隊長だ？
ถูกขับเคลื่อนด้วยระบบอุปกรณ์รวม
一発で十分です。
ทรัพยากรที่สร้างวงจรความก้าวหน้า
全部八つ咲きにしてやる。命中。僕の設計は完璧なのに。
ในระยะยาวท่ามกลางการผจญภัย เพื่อค้นหาผนึกโบราณหินวิญญาณและความลับของเทพผู้
終わり。
พิทักษ์ทั้งห้าที่นำไปสู่การปรากฏตัวของอัศวินอันเบวินภาคีอัศวินลำดับที่หกแบบในตำนาน พร้อมงานภาพแนวอนิเมะแฟนตาซี
大したことありません。
และการต่อสู้ที่ผสานระบบไพ่กลยุทธ์ภายใต้รูปแบบเกมฟรีที่มีระบบกาชา และกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เล่นสะสมทรัพยากร และเติบโตอย่างรวดเร็ว